สวัสดีค่ะพบพบกับเม้งแดง ชาแนล คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาตามล่าเห็ดไข่คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะในช่วงราวๆตีสามกว่าๆเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คือเก่าแล้วพี่น้อง
เป็นคนไต
แหกมันครับผม
ดอกงามๆแข็งๆเลยบ่ถึกฝนเนาะ ดอกก็สิแตกในจักหน่อยค่ะ
ครับ ไป ตามดูตามชมกันพี่น้อง สิมันคือเก่าบ่ พี่ ยางตะเลิดไปแล้ว เนี่ยเนี่ย
โอ้ ดอกงามๆค่ะ
สวยๆครับ
จ้า กำลังแตกเลย
มาอีกครับ จุ่มสวยๆครับผม
มันนี้ก็คืออะไรจะโฉมเลย จ้ะ
งามๆพี่น้อง พี่น้อง ผุดขึ้นจาก ดิน
ขาเป็นสียาวอยู่ กำลังแตกเลยจ้ะ เนี่ย
อืม
ป๊าดกำลังแตกจ้ะพี่น้อง คักบ่เห็นบ่
เนาะ อืม
อืมขาคนนี้ อุ้ย
เบิ่งขาพี่น้องครับ
อืมนี่อีกอยู่เด้
ใหญ่ๆใช่อืม
นี่
คู่เลย
อยู่น้ำกัน อืม
งามพี่น้อง แห้งเหรอ
มัน
โอ้ยแม่งเข้าปากคอ
สองจุ่ม ตั้งพีอีก
ทางไหน อืม
อืมขา อือหือ ป๊าดงามๆเลยจ้ะ
พี่น้อง ดอกสวยๆอีกหนึ่งดอก
งามแฮง
เก็บครับพี่น้อง
อืม
งามๆครับ
สองจุด
อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้
คือสองกัน สองดอกเลย
อืม
แต่ดอกเพิ่นนี่ตะมุตะมิแฮง อุ้ย มีดไปถือ สองดอกจ้ะ กำลังแตก อืม ข้าง
อ้าว มายังไงครับ
ยัง
พึ่ง
ผึ่งนะ
อืม มา ต้นนี้ นี่
อ๋อ
อุ้ยเอาแต่ไหน เอาได้คือเก่า ไปครับ เบิ่งห้อยเขาเตะอะ หมุนเลย
อืม
แม่นบ่นี่
นี่
หมุนเลยอีกดอกหนึ่งก็บ่นี่
ไม่ใช่อะไร โอ้ย โอ้โห
อืม
ป้า
หมุนหมดเอามาเถอะพี่
น่าเป็นเหยียบ
เมียน มา
อืม อืม
เปิดออกดู
โอ้โห ดูหัวกลางทางเลย
กลางทาง
อืม
โอเค
คุณดอกหนึ่ง
เอาเก็บ
อืม ไปข้างๆก่อนเนาะคุณเห็นปะ
ใจ เห็นได้ทุกคนครับ
อืม
ตัวนี้ก่อน
อืม
อืมจุ่ม โอ้ย
อืม โอ้ยขา ไปทางพี่จ้ะ
มาพี่น้อง มาดูดอกนี้กัน
อืม
เนาะนั่นละ บักไงเลยพี่น้อง
เขาปั้นดอกใหม่
<laughs> ยังไงครับ ใช่ เอออะไร
อืม
คอยว่ามัน อืม
เอาเลย อืม เห็นมาจ้า
อืม
อืม
บังงาใหม่โอ้ โอ้ยมันกันนั่นเด้
อืม
ใส่ได้อยู่ที่
ได้ว่าแข็งๆอยู่นี่เด้
นะครับ อืม จุ่ม
โยม อุ้ย มึงขาเอาหมด
งามๆครับ
จ้ะ
บ่แม่นเห็ดเพาะเด้อพี่น้อง เห็ดไข่
เม็ดไข่วะ ค่ะ อืม ถุงลง
หาพี่ครับ ได้บ่นี่
นัว เพิ่นอยากขึ้นแต่ขึ้นบ่ได้
อืม ติดหาไข่เนาะ
แม่นจ้ะ เอาได้บ่
เนี่ยบ่เห็นเด้อ ไฟเต็มๆเลย
อืม อุ้ยอ่ะ อืม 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 ขาเพิ่นยาวอย่างยาว
เห็ดหยังเห็ดปวก
สิโก้งแฮง อยู่คนเดียว
ป๊าดเห็ดปวก
อีโก้แฮง
โอ้ ยดอกเดียวโคโลครับ
อืม
อืม
มาอยู่คนเดียว นั่นมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะเห็ดไข่
คือเก่า
คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
ขอนกระตา พอได้ปนอยู่พี่น้องมื้อนี้
<laughs> พอได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะฝนทิ้งช่วงเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้หนูแดงขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วค่ะไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเม้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกเมนเนาะค่ะขอบคุณทุกความคิดเห็นขอบคุณทุกความกำลังใจค่ะพี่น้องที่ให้หนูแดงกับบ่าวเม้งด้วยดีเสมอมาค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ผลงานโดยรวมวันนี้ พอได้ปนครับพี่น้อง
หมันอยู่จ้ะ
มันมันมันครับ